ฉนวน Microwhite จาก Microfiber หรือฉนวนขาวนะครับถูกผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริงครับเพราะปลอดสารที่จะมีผลกระทบต่อร่างกายของผู้อยู่อาศัย เช่นสาร วี โอ ซี และสารฟอร์มาลดีไฮด์ปีนี้เรามีการลดเรื่องค่าธรรมเนียมการโอน และค่าจดจำนองสำหรับใครที่จะใช้สิทธิ์ในการโอนและขอสินเชื่อ ขอให้ใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OneStockHome Living Room เกร็ดความรู้เกี่ยวกับบ้านและวัสดุก่อสร้าง ผมเคี้ยวอนวัฒน์คิมหาสวัสดิ์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ อี พี พิเศษกลับมาอีกแล้วนะครับ OneStockHome Choice เราจะมาแนะนำสินค้าดีๆ และนวัตกรรมใหม่ๆให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ทุกวันนี้นะครับเราต้องการความเป็นส่วนตัวมากขึ้น บ้านของเราต้องเงียบสงบ และเย็นสบายสำหรับทุกคนนะครับดังนั้นเวลาเราเลือกฉนวนกันความร้อน เราอย่าลืมนึกถึงเรื่องมลภาวะทางเสียงด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ OneStockHome นะครับเราขอแนะนำฉนวน Microwhite ที่ผลิตจากผู้ผลิตชั้นนำในประเทศไทยนะครับ Microfiber ลดร้อน ลดเสียง ปลอดภัยต่อสุขภาพ ปลอดมะเร็ง และผ่านขั้นตอนการผลิตที่ไม่ส่งผลที่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญที่สุดนะครับ ไม่ลามไฟด้วยครับฉนวน Microwhite จาก Microfiber หรือฉนวนขาวนะครับถูกผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับผู้อยู่อาศัยอย่างแท้จริงครับเพราะปลอดสารที่จะมีผลกระทบต่อร่างกายของผู้อยู่อาศัย เช่น สาร วี โอ ซี และสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่อยู่ในสิ่งตกแต่งต่างๆ ที่เราสูดดมเข้าไปมากๆ จะมีผลกระทบต่อร่างกายของเราในระยะยาวได้แน่นอนครับ นอกจากนี้นะครับฉนวน Microwhite หรือฉนวนขาวนี้นะครับยังผลิตจากเทคโนโลยีประเทศญี่ปุ่นและยุโรปได้การรับรองเป็นมาตรฐานสากลหมวด คลาส วัน นะครับ ในประเภทไม่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์และไม่ลามไฟครับ การใช้ฉนวน Microwhite นะครับ ก็ยังง่ายมากๆด้วยเช่นกันนะครับ ช่างสามารถนำไปติดตั้งได้ไม่แตกต่างจากฉนวนกันความร้อนทั่วๆไปเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังหาซื้อได้ง่าย และสามารถสั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ OneStockHome ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยเช่นกันครับก่อนจะจบรายการกันไปวันนี้นะครับ ผมขอมาย้ำเรื่องสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่ซื้อขายบ้านกันในปีนี้ อย่าลืมนะครับ ถ้ากำลังจะมีการโอน ปีนี้เรามีการลดเรื่องค่าธรรมเนียมการโอน และค่าจดจำนองครับ ลดค่าธรรมเนียมการโอนจาก สองเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดค่าจดจำนองจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างถ้ากรณีที่โอนบ้านมูลค่า เจ็ด ล้านบาท พร้อมวงเงินสินเชื่ออยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทนะครับปกติเราจะต้องเสียค่าธรรมเนียมรวมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท แต่ถ้าโอนในปีนี้นะครับ ค่าธรรมเนียมจะเหลืออยู่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับทุกคนที่มีแผนในการสร้างบ้านบนผืนที่ดินเปล่านะครับ ในปีนี้นะครับสำหรับทุกๆค่าจ้าง หนึ่ง ล้านบาท เราจะสามารถลดหย่อนภาษีส่วนบุคคลได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท รวมกันแล้วนะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เฉพาะค่าแรงนะครับของบ้านหนึ่งหลังเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสินเชื่ออยู่นะครับ ธนาคารธอสมีโครงการสินเชื่อ Happy Home Happy Life มีรายละเอียดดังนี้ครับ โครงการสินเชื่อบ้าน Happy Home นะครับ วงเงินให้กู้สูงสุดไม่เกิน สาม ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยปีแรกนะครับ ถึงปีที่ ห้า อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ สำหรับโครงการสินเชื่อบ้าน Happy Life นะครับ วงเงินธนาคารรับหลักประกันตั้งแต่ สองจุดห้า ล้านบาทขึ้นไป อัตราดอกเบี้ยปีที่ หนึ่ง อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ปีที่ สอง ถึงปีที่ สาม นะครับ อยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ สำหรับใครที่ต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินเชื่อ Happy Home Happy Life นะครับ สามารถดูลิงก์ข้างใต้นี้ได้นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่จะใช้สิทธิ์ในการโอนและขอสินเชื่อ ขอให้ใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด นี้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องตัว e-tax ทาง OneStockHome นะครับ ได้รับการสอบถามจากลูกค้าเข้ามามาก ว่าเราสามารถออก e-tax ได้ไหม เราสามารถทำได้นะครับ เพราะสะดวกรวดเร็วและลูกค้าสามารถเปลี่ยนแปลงเอกสารได้ตลอดเวลาได้เช่นกันครับ ถ้ามีคำถามนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ถ้าชอบกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้นะครับ ผมเคี้ยวอนวัฒน์คิมหาสวัสดิ์ ผู้ดำเนินรายการ OneStockHome Living Room เกร็ดความรู้เกี่ยวกับบ้านและวัสดุก่อสร้าง ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า วันนี้สวัสดีครับ